ครับสวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาดูต้นไม้แบล็กต้นนี้นะครับ เป็นต้นไม้แบล็กที่มีความ คมนะครับมีความเข้มนะครับของ ไม่ว่าจะเป็น ใบนะครับ สีเขียวเข้มนะครับแล้วก็ ลักษณะของขอบใบนะครับออกดำนะครับ แล้วก็ ตรง กระดูกตรงกลางนะครับก็ ออกดำนะครับ เป็นไม้แบล็กที่ มีความเข้มนะครับก้านก็มีลักษณะดำอมม่วงนะครับ ใบนี้ก็มีความเขียวนะครับ เขียวอมดำนะครับ กระดูก ขอบใบนะครับ มีความ ดำนะครับ หลายเส้นก็ สีดำนะครับ ไม้แบล็กที่ดำๆก็จะหายากนะครับใน ส่วนของพ่อแม่พันธุ์นะครับก็จะเป็น สิ่งที่ดีนะครับในการไฮบริดหรือในการนำ สายพันธุ์ไม้แบล็กนะครับมาตั้งแม่หรือ เป็น เกสรตัวผู้ก็ได้นะครับก็ไปเข้ากับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ ดำแดงหรือไม้ ขาวนะครับก็จะ สามารถที่จะพัฒนา สีสันของโชคเก้าชั้นนะครับให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม้แบล็กก็เป็นไม้ที่ จะขับ สีหรือให้สีนะครับ มาดูความเข้มอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ลองรอดูว่า ต้นนี้นะครับมีการ ผสมด่างไว้หรือเปล่านะครับถ้ามีก็โอกาสวันข้างหน้านะครับเขาอาจจะเปิดใบด่างขึ้นมาได้นะครับ อย่างใบล่าสุดก็ มีความเขียวอ่อนนะครับแต่พอเขาเต็มฟอร์มใบครับเขาอาจจะมี เขาก็จะมีความเข้มนะเหมือนใบ ก่อนหน้านะครับ แต่โชคเก้าชั้นก็ต้อง รอลุ้นนะครับเพราะว่าบางส่วนก็ มี ไม้ที่ได้รับการผสมไว้แล้วนะครับ ก็จะทำให้ต้นของเขามีลักษณะเด่น ด้าน ความด่างและก็ สายพันธุ์ที่ เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เขาจะเปิดสีต่างๆตามพ่อแม่พันธุ์นะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำไม้แบล็กนะครับซึ่งซึ่งเป็นไม้ที่ เป็นไม้พื้นฐาน สี่ชนิดนะครับที่เป็นหัวใจของการ พัฒนาสายพันธุ์โชคเก้าชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม้แบล็กนะครับ ไม้ดำนะครับ โชคเก้าชั้นดำโชคเก้าชั้นเขียวโชคเก้าชั้นด่างขาว หรือโชคเก้าชั้น ด่างเหลืองนะครับ ก็เป็นหลักๆที่นำมาพัฒนาสายพันธุ์ ให้เกิดสีสันใหม่ๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น ด่าง ใบสีแดงสีชมพู หรือออกเหลืองหรือออก สีพีชหรือสีออก สีส้มนะครับ ปัจจุบันก็มีหลากหลาย ก็ เป็นสิ่งที่โชคเก้าชั้น ไม่เหมือนไม้ชนิดอื่นนะครับ ก็เป็นไม้สามารถพัฒนาและก็ ต่อยอดได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้เราก็มาแนะนำ โชคเก้าชั้นนะครับไม้แบล็กนะครับซึ่งมีความ เป็นไม้แบล็กที่มีสีสันเข้มนะครับ ก็โอกาสที่จะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคต ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับวันนี้ก็สวัสดีครับ